จ้าเอสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพอมาอยู่บ้านของใบหม่อนจะมาช่วยเขายกของเข้าเข้ากล่องยักษ์นี่นะคะพอดีเขาเขาซ่อมบ้านจะขายบ้านแล้วซื้อบ้านใหม่ร่ำรวย <laughs> แล้วพอดีว่ามาถึงแล้วก็ตอนแรกวางแผนว่าจะเออยกของกันเสร็จก่อนประมาณ บ่ายๆเนอะเที่ยงเที่ยงแล้วก็ไปกินข้าวทีนี้เขาเปลี่ยนแผนก็ดีเหมือนกันเพราะว่าว่าจะไม่อยู่ต่อเขาก็ก็เลื่อนนัดคุณหมอฝังเข็มไปพรุ่งนี้แทนแล้วเขาก็ก็เลยว่าจะพาไปกินข้าวก่อนนี่นะจะให้ดู เพราะไม่มีประกันชีวิตด้วยแต่จะนั่งรถพลขับมือใหม่ <laughs> จะไหวไหมนะเดี๋ยวไปดูกันแล้วว่าจะไหวหรือเปล่า ดูเบาะซะก่อนหวานแหวว
<laughs>
พี่ว่าจะปลอดภัยไหม
หืม
พี่ว่าจะปลอดภัยไหม
ปลอดอยู่
ปลอดอยู่ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าพลขับมือใหม่จะเป็นยังไง
ไม่ปลอดภัยก็จอดข้างทางพี่โอ๊ตขับต่อ
<laughs> มีอย่างนี้ด้วย โอเค เตรียมพร้อม
บอกลงนิดนึงนะ
ไปแล้วคะ ให้ดูนะคะรถพึ่งครั้งแรกได้เข้ามานั่งในรถ Toyota Prius นะคะ คน Thai เราก็จะเรียกว่า Prius <laughs> ดูเกียร์นะคะ เกียร์เล็กน่ารักอะ่ะ เนอะแล้วก็หน้าปัด มันมี จี พี เอส ในนี้ด้วยป่ะ
นี่
มีเป็น จี พี เอส ในตัวรถสมัยใหม่เขาจะมี จี พี เอส หมดนะคะ แล้วก็ ตัวหน้าปัดด้านหน้าไปอยู่บนคอนโซลนู่นเลยอะ เป็นโปไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะ เพราะปกติจะอยู่ตรงคนขับนะคะ แล้วก็ เขาจะเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะเอาละฮะ เครื่องดับไปแล้ว <laughs>
โนค่ะ มันเป็น electric แล้วตอนนี้
อ๋อ มันเป็น electric โอ้ย เครื่องมันเป็นยังไงอะมันแบ่งเป็นน้ำมันกับไฟฟ้าอะ
ก็ไม่ใช้น้ำมันใช่อันตอนนี้ไม่ใช้น้ำมันแล้ว
โอ้โหเขาเป็นเขาเป็นรถสองระบบนะคะ เป็นน้ำมันกับไฟฟ้า ตอนนี้เครื่องเครื่องมันเงียบไปพวกก็เลยนึกว่าเครื่องดับ อ๋อ มันเปลี่ยน อ้าว ไม่มีอ่ะ <laughs> จะให้ดูนะ เห็นป่ะ มันเป็นเกจอะไรนะ เป็นเหมือนถ่านถ่านอ่ะ
อันนั้นเป็นใช่ค่ะแบตเตอรี่นะ
โอเค ไปแล้วค่ะ คิดซะว่าเรานั่งรถกอล์ฟแล้วกันนะ <laughs> อ่ะ ไปเลยค่ะเดเวอร์ แทม เดเวอร์ขับรถมากี่วันละ
ไม่ได้ขับมาตั้งสี่ห้าวันแล้ว
อ่ะขับรถมาทั้งหมดกี่วันละ <laughs> ตั้งแต่ได้รถคันใหม่เนี่ย
ตั้งแต่สิงหาค่ะ
เออ
สิงหาที่แล้ว
ในชีวิตนี้ขับรถมานานเท่าไหร่แล้ว
อืมสด license มาเมื่อสามปีที่แล้วแล้วค่ะ แต่ไม่ค่อยได้ขับ
แล้ว <laughs> อ๋อใช้ได้นะคะ เออ ความรู้สึกมันเหมือนนั่งรถกอล์ฟจริงๆแหละ <laughs> ไม่ไม่ไม่คล้ายๆไม่ใช่รถกอล์ฟสิ ก็เหมือนไอ้นี่นะที่ที่เคยเล่นไอ้นี่กันไหมรถบัมไฟฟ้านะ control ด้วยไฟฟ้า โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านแล้วกันนะ มันมีร้านนะเราจะไปกินที่ร้านเกาหลีกันนะคะแล้วเขามีติดกันเลยอ่ะทั้งเวียดนามทั้ง ญี่ปุ่นอ่ะโอ้โห นี่ถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้กันสักแบบขับรถสิบห้านาทีคงจะมากินกันบ่อยๆเลยเนี่ยเดี๋ยวเราเจอกันนะคะอ๋อเขาจะบอกว่าเขาขับรถนิ่มนะคะ ไม่เหมือนเพื่อนมือใหม่ที่ว่าเคยนั่ง <laughs> ขับกระชากแล้วก็ขับช้าแต่คนนี้เขาขับโอเค วันนี้เราอยู่เราสั่งไปแล้วเดี๋ยวว่าเรามาดูว่ามีอะไรเดี๋ยวจะให้ดูมันมีเตานี่นะดูโต๊ะนู้นดีกว่า นี่ สั่งกินสองคนไม่ต้องสั่งเยอะ สั่ง จะสั่งหมูกับปลาหมึกมานะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นจะได้
ไข่ตุ๋น คิดว่านะ
เขาเขาดึงเขาดึงท่อลงมาให้มันใกล้ๆกระทะนะเพราะว่าเดี๋ยว มันจะต้องมีควันใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องมันก็เลยใกล้ๆจะดูดง่าย เรามากันสองคนเราก็เลยสั่งแค่ชุดเดียวชุดเล็กก็จะมีหมู มีหมูกับอ่าปลาหมึกนะคะแล้วก็ เดี๋ยวพนักงานเขาจะมาย่างให้เรานะที่นี่จะไม่เหมือนบ้านเรานะ ว่าให้เราย่างเองพนักงานเขามาย่างให้จัดการให้เสร็จสรรพ ไข่ตุ้น น่ากินมากเลย อะไรอันนี้ข้าวอ่ะอ๋ออันนี้ข้าวนะคะร้อน ข้าว จูจอจูจอ โอ้โหบุญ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 เลยร้อนร้อนเลย
ตักแล้วนะ
เอาเลยเอาเลยตามสบายวันนี้พี่เลี้ยง <laughs> จริงๆแล้วเปล่านะเขาเลี้ยง <laughs>
ไม่พี่โอ๊ตมาใช้แรง
ดูชาเลยไหมโอ้ยเราต้องถอยห่างๆนิดนึงเพราะว่ามันกระเด็น <laughs> สงสัยต้องพกโล่มาด้วย <laughs> โอ้ยน่ากินเลยอ่ะ อืมอืมอร่อยนะบอกให้ เขาเขามีเหมือนกับแบบว่า หลายๆอย่างอ่ะไม่เหมือนร้านที่ข้างๆบ้านป้าโอ๊ตนะ แต่ว่า ก็อร่อยดีเหมือนกัน ที่สำคัญคนที่มากินด้วยนะคะ <laughs> มีถั่วนะอร่อยอืม มันมีแบบเป็นต้มร้อนๆอ่ะ ที่ที่ร้านที่บ้านมันไม่มันจะไม่มีต้มแล้วก็ไม่มีไข่ตุ๋น เห็นแบบควันมันเป็นหม้อดินนะ เห็นมาควันแบบว่ายังร้อนๆกลุ่นโชยอยู่เลยอ่ะ Thank you เขาใช้ตะเกียบอ่ะ เพราะเป็นฝรั่งก็ต้องใช้ส้อม <laughs> ขอส้อม พนักงานเขาจะเขาจะทำให้ ให้สุกก่อนพอสุกแล้วเดี๋ยวเขาก็ไป เขาก็จะทุกสิ่งอย่างก็จะอยู่ในกระทะสำหรับเราพร้อมโซย อืม มาเติมมาเติมพุงให้เต็มแล้วเดี๋ยวเราต้องกลับไปทำงานนะคะ มืดๆหน่อยนะฝั่งนู้นย้อนแสง เดี๋ยวให้ให้พนักงานไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย ส่องใหม่นะ ปรากฏว่าสิ่งที่เราสั่งอ่ะมันกลายเป็นผัดอ่ะ คือคือที่เนี่ยนะ มันต้องเราต้องรู้อ่ะทีนี้เราไม่รู้ไงคือในเมนูเขาอ่ะมันจะมีเป็นเหมือนผัดเป็นย่างถึงว่าน้องใบหม่อนบอกว่าเออกระทะแบบนี้ไม่เคยไม่เคยได้มาก่อนเพราะเวลามา แดนเขาจะเป็นคนสั่งนะคะ คือผู้ชายของเขาอ่ะชื่อแดน <laughs> จะเป็นคนสั่งแล้วก็บางทีแบบจะได้เป็นแบบกระทะย่างอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ไง ถ้าเราไม่รู้ว่าเออแต่ละเมนูมันคืออะไรอ่ะเราก็ต้องแบบเดาๆเอาปรากฏว่าที่เราสั่งมันไม่ได้เป็นย่างมันกลายเป็นผัดนะคะโอเค ก็มันไม่ได้แบบแซ่บเผ็ดหรือเลยนะมันจะจืดๆเล็กน้อยก็ต้องเติมซอสเติมอะไรเข้าไปอะนะ สบายอารมณ์ <laughs> ก็มื้อนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าภาพนะคะ เจ้าภาพจงเจริญ ที่พาบดมาเติมพุงก่อนนะคะ แต่เดี๋ยวหลังจากนี้ไปว่าต้องช่วยเขาใช้แรงงานเต็มที่ <laughs> จะได้คุ้มค่านะคะ ก็วันนี้ก็เท่านี้นะคะ ขอตัวกินกันก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ อิ่มแล้วนี่พวกแถมมันนี้ด้วยอ่ะ ชอบจังเลยอ่ะ มันเหมือน เหมือนยาคูบ้านเราแหละ ชอบชอบฮัลโหล <laughs> กินไม่หมดเอาใส่กล่องนะคะ ได้แรงงานนั่งพักเหนื่อยนะคะ เพราะว่า เหงื่อโซมเลยอ่ะ โดนเจ้าของบ้านใช้งานหนัก เดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าหนักแค่ไหน เจ้าของบ้านไม่ช่วยเลยโดนไปนั่งเห็นปะ นั่งคุยโทรศัพท์อ่ะ ให้ต่างด้าวทำงานคนเดียว เขามีเครื่องทุ่นแรงนะ แต่ว่า ก็มันมันขึ้นไปถึงข้างบนลำบาก เพราะว่ามันมีบันไดไง บ้านเขามีบันไดเห็นไหม เราก็ได้แค่เข็นยกมาใส่ตรงนี้แล้วก็ไหลลงไป จะบอกว่าแรงงานยกกล่องแรก มันมองไม่เห็นไอ้ฟุตบาทอะ ล้ม <laughs> ดีไม่ทำของก็พัง เขามีตู้ ตู้มาสองตู้นะคะ แบบนี้ นี่ จะมีสองตู้ด้วยกัน นี่นะคะ เราก็ จัดการกันสักก่อน มองเห็นเปล่าเนาะนี่ไง ข้างใน เฮ้ย นี่นะครับ ได้แค่ครึ่งตู้เองอะ เหนื่อย เดี๋ยว ทำต่อ แล้วก็งานวันนี้นะคะ ก็เสร็จ สำหรับวันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาจะหาอะไรมาเสริมๆเข้าไปอีกทีหนึ่งนะคะ <laughs> อะไรนั่งเฉยๆทำท่าเหนื่อยได้ไง <laughs> ตั้งเวลาแล้ว เห็นเห็นเห็น เห็นเคาะเอา
หน้านี่โอ้โหแสบหมดเลย
ก็ดังนะฮะ โอ้โห จะถึงไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาหาไม้มาเขี่ย มันปิดไม่ถึงนะคะ ข้างบนเนี่ย ตอนนี้นะคะ ขับตามเจ้าของบ้าน เป็นร้านไอศครีมนะคะ จะพาไป มัมไอศครีม ให้ชื่นใจ ก็ตอนนี้เป็นเวลาสองโมงห้าสิบสี่นาทีนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านไอศครีมนะคะ ก็ขับคนละคันเพราะว่า กินไอศครีมเสร็จแล้วก็จะกลับบ้าน นี่เราก็มาอยู่ที่ร้านไอศครีมนะคะ เป็น เป็นเพิง เดี๋ยวให้ดูกว้างๆนะ
There you go. Anything else for you?
นี่เป็นร้านเพิงๆแบบนี้ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ของป้าโอนะ ได้แล้วนะคะ เขาก็มีที่นั่งด้านข้างให้ด้วย ได้ไปนั่งตรงไปนั่งตรงสวนดีกว่า เออ จะคล้ายๆกับ อ่า creamery บ้านโบละแต่ creamery บ้านโบจะดูไฮโซกว่าใช่ไหมล่ะ เป็นสวน แล้วบางวันเขาจะมี เขาจะมีดนตรีมาเล่นด้วยเออ โอเค จะไปนั่งตรงนั้นโดนแย่งซะละ